ขวัญใจพี่ๆเปิดภาพล่าสุดน้องเดมี่วัยสองขวบ เด็กอะไรยิ่งโตยิ่งสวย เป็นสาวน้อยขวัญใจพี่ๆหลายคนเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเดมี่ ลูกสาวคนเล็กของคุณแม่ลิเดียสรันรัตน์กับคุณพ่อแมทธิวดีน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าน้องเดมี่เนี่ย ความฮอตไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่เลย เพราะด้วยหน้าตาที่น่ารักน่าชัง ขึ้นแท่นเป็นลูกสาวแห่งชาติเลยล่ะค่ะ และสำหรับตอนนี้ความน่ารักของน้องเดมี่ ก็สามารถการันตีได้จากการติดตามในอินสตาแกรมที่มากถึง แปดแสน follower เลยทีเดียว โดยครอบครัวของน้องเดมี่เพิ่งจัดงานวันเกิดครบรอบอายุสองขวบไปหมาดๆ เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ต้องบอกเลยว่าสาวน้อยเดมี่ยิ่งโตยิ่งสวย แถมยังน่ารักน่าชังสุดๆ ตอนนี้เริ่มพูดคล่องแถมยังคุยเก่งอีกด้วย เมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของน้องเดมี่ ก็จะมีพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นสองคนสวยทุกวันเลย น่ารักค่ะ รอคลิปทุกวัน ป้ารอมาทั้งวันค่ะ อยากเห็นมีว่ายน้ำ รอน้องเดมี่มาทั้งวันเลยวันนี้ คิดถึงจัง น่ารักมากๆ เป็นต้น นั่นเองล่ะค่ะ